ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้คาดหวังเลยนะคะ เพราะว่าคือมันก็เอาแค่แบบหนึ่งร้อยคนอะแล้วคือเป็นหนึ่งร้อยจากทุกเว็บนะคะ อืม ไม่มี โอเค ไม่มีชื่อเรานะคะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องเช็คของลูกค้าก่อน เพราะว่ามีคนที่มาฝากเรากดด้วยนะ โอเค ไม่มีกระตุกนะคะ จบ แต่ก็ไม่ได้อะไร เสียใจแต่ไม่แคร์ ไม่ได้เสียใจด้วยซ้ำ มาแล้วทุกคน ก็จากอลาดิน คนดีคนเดิมนะคะ ไม่เคยนอกใจ ก็อันนี้เราสั่งเป็นเซตอีเวนต์นะคะ โพลารอยด์อีเวนต์ ก็อย่างที่ได้ดูไปตอนต้นคลิปเนาะ ก็คือไม่ได้โพลารอยด์นะคะ ตัวอีเวนต์อันเนี้ยจะเป็นตัว photobook หนึ่ง แล้วก็ Jewel หนึ่งนะคะ ซึ่งเลือกปกได้ อ่า พิเศษเนาะ ซึ่งประเด็นก็อยู่ที่ปกเนี่ยแหละ เริ่มเริ่ม อันนี้คือเป็นครั้งแรกที่สั่ง Jewel กับ เอ่อ อลาดินนะคะ ก็คือแพ็คแบบนี้เลย อ่ะ นี่ อุ๊ย มันก็หนาอยู่นะ แต่ว่ามันก็พอๆกับ สองศูนย์สองศูนย์ไหม อ่ะ ถัดมาที่ Jewel ที่เลือกปกได้นะคะ ทุกคนก็น่าจะคาดหวังว่าเราจะเลือกปกจอนนี่มาเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือ เลือกปกแจมินมา เพราะว่า อืม ด้วยอานุภาพของจามินเป่าขลุ่ยนะคะ ใน teaser ที่ปล่อยออกมาเนาะ คือแบบหล่อมากอะ แจมินเป่าขลุ่ย แล้วก็อันนี้ลืมบอกราคาไปนะ ก็คืออันนี้โดนไปทั้งสิ้นพันกว่าบาท พันห้า พันหก พันเจ็ด ประมาณเนี้ย จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ แล้วก็ไม่โดนภาษีนะคะ เพราะว่ามีแค่นี้เอง แต่ว่าจากที่เห็นเนี่ย มีคนที่สั่ง photobook สองอันเนี่ย โดนนะ อ่ะ เราจะมาเริ่มกันด้วย Jewel นะคะ เล็กๆที่ยิ่งใหญ่เพราะว่าชีมีสเปรย์นะ ชีมีลูกเล่น ซึ่ง เอ่อ หลังๆวันนี้เราก็ไม่ค่อยอะไรกับการมูแล้วเนาะ แต่ว่าด้วยความที่เราไม่ได้อะไรเนี่ย เราก็เลยจะมาเป็นหนูทดลองนะคะ วิธีการมูต่างๆให้ทุกคนกัน ซึ่งไปเลย นี่ อันนี้ไปเจอมานะคะ ตั้งแต่ เอ่อ comeback ของ หนึ่งสองเจ็ด แหละ ก็คือเป็นการเขียนนะคะ This album is all Jamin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  อ่ะ เดี๋ยวจะถวายกาแฟด้วยนะ เริ่มตื่นเต้นมากจีเวลซึ่งครั้งนี้คือไม่ได้ใส่เล็บปลอมมาแล้วนะ หลังจากใส่มาให้ทุกคนหมั่นไส้ก็ครั้งนี้มาแบบ natural เลยนะคะ เพราะว่าจะมาแงะโดยเฉพาะ ฉันจะเป็นเหมือนน้องจีอุ๊ย เหมือนน้องจีซองไหมอะ โอเค อุ๊ยแงะง่ายอยู่นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหลุด งงแล้วเขาแงะกันยังไงบ้างวะ เทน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  อุ้ย เฮ้ย หัวแดง ใคร ใครหัวแดง ใครอะ โอ้ย ก็ยังเป็นคนคนเดิมนะคะ ที่รักเรามากๆ ยุตะนั่นเอง แล้วก็ จามินนะ ก็ตระกูลนานะคะ อ๋อมีสติกเกอร์ให้ด้วยน่ารักมาก สติกเกอร์ก็สุ่มเมมเนาะ ได้จอนนี่ เลิศ อย่าคาดหวังเนาะทุกคน สองร้อยสิบใบ มัน น้องไม่น่ามาถึงไทยแลนด์อะ เออ ไม่มีนะคะ อ่ะ งั้นเรามาดูความหล่อกัน อืม โอเค สรุปเทคนิคการเขียนนะคะ ไม่ได้ผล หรือฉันอาจจะของมากไปนะ ออจามิน ไม่ให้ โอเค มาที่ photobook นะคะ นี่ความหนา ความหนา ความแพง แพงมาก อันนี้เขียนว่าอะไรอะ เซตถือ อ๋อ เป็นเซต มันมาในเซตนะคะ ชึบชึบชึบมันมีอะไรบ้างอะมันมีการ์ดใช่ไหม แล้วก็มี photocard แล้วก็มีอะไร ไม่รู้ ยังไม่ได้ดูรายละเอียด เหมือนเดิม นี่มันก็จะเป็น sleeve แบบนี้นะ ชู อ๋อ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเย็บกี่เหมือนตอน สองศูนย์สองศูนย์ ช่วงแบบ เอ่อ future part อะไรพวกนี้เนาะ เปิดไว้ก็คือเจอการ์ดเลยอะทำไงอะ โอเค ปิดมิดไหมเนี่ย โอเค โปสการ์ดกันก่อน อย่างนี้ซองชาน เป็นครั้งแรกที่ซองชานมาเฉียดใกล้ขนาดนี้นะ ไม่เคยได้ซองชานเลย อุ๊ย เสื้อฟ้า อ่ะ ยูตะรักอีก อ่ะ ดูไปเลย อ่ะ เป็นยูตะกับน้องเลอ หมดแล้วใช่ไหม เหมือนน่าจะมีเท่านี้เนาะ แล้วก็เป็นโป๊ต รวม อย่างเท่ เท่อะ เดี๋ยวไปหาแปะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดู detail ตัวอัลบั้มกันนะคะ ก็คืออันนี้เป็นซีดีเนาะ เบี้ยว นี่ เป็น lyrics แล้วก็ รูปใดๆ ไอ้น้องโช น้องโชไม่มาหามาหมี่เลย นี่ อย่างเท่ เมนใครเนี่ย อุ้ย หน้านี้เท่มากทุกคน เท่เท่เท่ อุ้ย สวยสวยทุกคน หน้านี้สวย เป็นบั้มที่ควรค่าในการเก็บนะคะ ถ้าอยากฉีกก็ไปซื้อมาเพิ่มซะ อันนี้เป็น wrap up ของวันนี้นะคะ ก็คือได้น้องเลอร์ เป็นครั้งแรกเลยที่น้องเลอร์มาหา น่ารักมาก แล้วก็มีซองชาน ยูตะ นี่สองอันเลย แล้วก็ อันนี้เป็น เอ่อ Universe Card เนาะ เขาเรียกงี้ป่าวะ แจมินนะคะ ที่มันจะมากับปกอยู่แล้ว เย้ Good job จัดเข้าแฟ้มกันนะคะ ก็ให้น้องอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยนะ คนเดิม แต่ว่าเราไม่ค่อยอยากเอาเข้าไปเก็บ ในหน้าสุดท้ายเท่าไหร่ เพราะว่า มันจะเป็นรอย ย้ำอีกครั้งนะคะ ปล่อย จีเวล แจมิน ทั้งเซตนี้เลย สามร้อยห้าสิบ เท่านั้น ทักทวิตมาได้ เดี๋ยวเราสลับให้น้องไปอยู่หน้าแรกๆด้วยนะ จะได้แบบ สุขภาพดี แล้วก็น้องเลอร์ น้องเลอร์นี่เดี๋ยวดูก่อนว่าจะมีคนหาแลกไหมกับจอนนี่ ไม่งั้นก็ น่าจะปล่อยแบบ ร้อยกว่าบาท